หยิบเหรียญไหนมาได้บอกเลยนะคะ ว่าเหรียญไหนราคาเท่าไหร่ค่ะเหรียญย่อยๆอะค่ะเนี่ยค่ะตามแบบนี้เลยนะคะอันนี้เหรียญครุฑค่ะ เหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดนะคะป้านารับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาทเหรียญครุฑนะคะรับซื้อทุกเหรียญค่ะครุฑบาทหนึ่งเจ็ดนะคะเหรียญละยี่สิบบาทครุฑ ตรง ค่ะครุฑตรงสองห้าสองห้ารับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาทครุฑเฉียงรับซื้อเหรียญละสิบสองบาทค่ะครุฑเฉียงจะมีสองพศนะคะเนี่ยค่ะเลยตามนี้เลยสอง สองห้าสองสองและสองห้าสองศูนย์ค่ะรับซื้อในราคาเหรียญละ สิบสองบาทนะคะครุฑเฉียงค่ะครุฑเฉียงคือครุฑที่อยู่ด้านข้างเหรียญครุฑนี้นะคะถ้าใครมีสังเกตที่ดีนะคะเขาจะมีปีสองสี่ค่ะสองสี่จะเป็นปีที่หายากมากราคาสูงมากนะคะครุฑเฉียงสองสี่ค่ะแต่ไม่ปรากฏเจอค่ะไม่ค่อยมีนะคะส่วนครุฑตรงก็มีทั่วไปนะคะราคารับซื้อก็ราคาที่บอกค่ะยี่สิบบาท ครุฑนะคะรับซื้อทุกครุฑครุฑก็จะมี ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อยี่สิบครุฑเฉียงสองสองและสองศูนย์รับซื้อเหรียญละสิบสองบาท ครุฑตรงรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท ครุฑเก้าเหลี่ยม นี่ครุฑเก้าเหลี่ยมครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อเหรียญละ สามสิบบาทแท้ไม่แท้ไม่รับ ไม่แท้วันนี้มาก็คิดให้เขาสิบบาทเนี่ยมาสองเหรียญนะคะเดี๋ยวให้ดูว่าแท้ยังไงวันนี้มาสองเหรียญแท้เหรียญหนึ่งไม่แท้เหรียญหนึ่งนะคะเออเหรียญนี้เขาตอกโค้ดนะแต่ไม่ได้แท้นะคะไม่แท้ค่ะ เนี่ยค่ะเหรียญแท้กับเหรียญไม่แท้เนื้อก็ผิดกันนะคะทั้งเนื้อทั้ง ลักษณะ ครุฑนะคะเหรียญนี้ไม่แท้ค่ะเหรียญนี้แท้นะคะ ค่ะราคารับซื้อค่ะเหรียญแท้นะคะเหรียญละ เหรียญแท้เหรียญละ สามสิบบาทเหรียญไม่แท้พอดีว่ามีคนให้หาเขาจะไปทำพุทธคุณไปปลุกเสกค่ะให้สิบบาทนะคะเหรียญไม่แท้ให้สิบบาทเพราะถ้าปกติแล้วมันน่าจะจะขายไม่ได้นะคะเหรียญไม่แท้แต่พอดีว่ามีมีทางวัดมาสั่งไว้ค่ะว่าถ้ามีเหรียญไม่แท้หาให้เขาหน่อยให้ราคาเหรียญละสิบบาทนะคะครุฑไม่แท้เขาจะเอาที่เป็นครุฑอะค่ะ เขาเขาไม่ได้ไปใช้จ่ายหมุนเวียนนะคะเอาที่เป็นครุฑเขาเขา น่าจะ อันนี้หรือเปล่าเป็นตัวอย่างที่หรือหรืออย่างไรค่ะนะคะรับซื้อทุกครุฑค่ะ